เปลือกมังคุดได้สีอะไร เปลือกมังคุด เมื่อเราทำเป็นผ้ามัดย้อม โดยใช้เปลือก หรือลูกอ่อนๆสดๆ ก็จะได้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ช่วงนี้ก็เดือนเมษาเป็นเวลาที่อากาศร้อนมากนะคะ ก็จะได้สีออกมาเป็นสามสีเลยค่ะ น้ำตาลแดง น้ำตาลเข้ม แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนค่ะ ซึ่งก็จะเป็นไปตามอากาศนะคะ ถ้าอากาศเย็นฝนตก สีที่เราได้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างเดียวนะคะ ที่เกาะสมุย เราก็จะใช้น้ำทะเล เป็นตัวเชื่อมสีกับผ้าให้เกาะติดกันทนนานนะคะ เสื้อที่มัดย้อมกับเปลือกมังคุด แล้วก็เอามาเชื่อมกับน้ำทะเลหญิงชายหญิงแคมนะคะ นี่ก็เข้าฤดูของมังคุดแล้ว เพื่อนๆก็ลองทำกันแลนะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรื่องผ้ามัดย้อมด้วยเปลือกมังคุด แช่น้ำทะเล สอบถามได้นะคะ